โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Inside นะครับ เป็นเกมค่ายเดียวกับเกม Limbo หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเกม Limbo นะ เพราะงั้นมีโอกาสเนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกม Little Nightmare ครับที่เคยเล่นกันไป จะไม่มีเนื้อเรื่องนะครับให้เราคาดเดาเอง จากสิ่งที่ตัวเกมพยายามจะสื่อนะครับ ตีความกันเอาเองเลย ตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่ในป่าใหญ่นะครับ เป็นภูเขาเป็นป่านะครับ แล้วเด็กตัวเล็กๆอย่างเรานี่มาอยู่ในป่าได้ยังไงกัน นั่นน่ะสิ โอเคครับ ไปครับ ได้ดู <laughs> ท่ากระโดด ท่ากระโดดมึงอย่าง alert อะ แอน แอนอกซะ โอเค เราต้องไป ไปไหนวะเนี่ย ตัวเกมเขาให้เราวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วมีรถด้วย เหมือนจะเป็นรถบรรทุก ค่อยๆครับ มันมีรถหนาม โอ้โอ้เกี่ยวเกี่ยว อย่า มีคนนะครับ มีคนอยู่บนหลังรถ โอเค เราต้องค่อยๆไป เอออย่าจะเจอจะเธออย่าถอย น้องกลัว เอาแล้วแหละ ประเด็นมาแล้วครับ มันมีคนนะครับ อยู่ท้ายกระบะรถเพียบเลย เหมือนจะหน้าขาว เขาน่าจะใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็มีคนนะครับ คอยขับรถส่งพวกนี้ นั่นไง พูดถึงก็มาเลย เอ้ย เบาๆ อุ้ยเนี่ย อย่า เขาใส่หน้ากากครับ จำผิด จำผิดแล้วครับ เป็นแค่เสียงใบไม้ ตกลงมากระทบกับผืนดิน ไม่มีอะไร ไปแล้วนะ เอ้ย อย่าจูจะอูจะกูจะ อ้าว เอาโดนจับ อย่าไอ้ลุงจำผิด มันไม่มีอะไร มันเป็นแค่เนี่ยใบไม้ หล่นลงมากระทบกับผืนดิน ผืนน้ำ ดังจ่อม <laughs> ดังตุบนะครับ โอเค ไปหรือยัง เหมือนว่าเราจะไปได้แล้วครับ นี่เนียนจัด บอกเลยว่าโคตรเนียน ไปไปไป ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ป่าเขาที่เราหลงทางเข้ามาแล้วแหละ ผมว่าเราน่าจะหนีออกจากโกดังนะครับ ดูดิ มีความเป็นโกดังมากๆ อันนี้กำแพงเราปีนไม่ได้ และมีรถบรรทุก ไม่กอด นี่ครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นโกดังแล้ว โอเค เราต้องดันตู้เย็น ดันไป แล้วก็ปีนตู้เย็นครับ เรียบร้อย เดี๋ยว มีหมา โอ้โห พี่หมา พี่หมามึงอย่ารู้นะ ค่อยๆ เบาๆครับ โอ้ย เสียงเดินเมื่อกี้ โอเคครับ เรารอดจากพี่หมาแล้ว ไปต่อ ตรงนี้ เบาๆ ค่อยๆ อู้เจ็บ โอ้โห เจ็บไหมเนี่ย โอเค ยังไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ตรงนี้เราไม่น่าจะไปถึงแน่ๆครับ เราต้องเอากล่องนะครับ นี่ ย้ายกล่องมาครับ ต้องค่อยๆดันครับ เดี๋ยวมันไหล อย่าไหล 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 โอ้ย อุ้ยไหลไหลไหล โอเค โอเค ไป ปีน กระโดด อืบ นั่นแหละ สวย เขาส่องไฟ เหมือนเขาจะส่องไฟหาเราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอ้ย ดังจ่อม ค่อยๆครับ เราต้องอย่าให้เขารู้ อย่านะ มันส่องไฟมาทางนี้เหรอ โอ้พี่หมา เดี๋ยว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 พี่หมามา ไปไปเร็ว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 โอ้โห ในน้ำมันช้า มันช้า อย่า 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ อีกนิดเดียว ยังดีที่ใส่กางเกงรัดรูป ถ้าไม่ใส่กางเกงรัดรูปนี่กูน่าจะโดนกัดขาขาด ดึงขาและขย้ำเนี่ยครับ พี่หมาแม่งหลายตัวแน่ๆไม่น่าเลย น่ากลัวจัด มันเป็นโรงงานแน่ๆครับเขาจับเรามาทำการทดลองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าเราน่าจะหนีออกมาแต่หนีออกมานี่แล้วเราใส่เสื้อแดงอย่างนี้เขาก็ส่องไฟเจอหมดสิ <laughs> ผมจะตั้งชื่อเขาว่าน้องเลนแล้วกันนะครับ นี่ไงมันเป็นถนนนะครับมันไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้วผมว่ามันต้องมีโกดังแน่ๆแล้วเดี๋ยวรถอย่าอย่าไม่เห็นเราอยู่คนละฟากฝั่งกันอย่านะพี่โอ้โอ้มันส่องไฟไม่อยู่มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้แล้วกูต้องไปแล้วจ้ะเอออ๋อมันยิงอ้าวมันยิงเราทิ้งเลยว่ะ เหมือนจะเป็นกระสุนยาสลบนะครับเป็นลูกดอกยาสลบ อ้าว โอ้โหต้องเริ่มใหม่ เขาไม่ให้เราหนีเหรอ แสดงว่าต้องซ่อนนะครับ เสียง <laughs> แสดงว่าต้องซ่อนนะครับแล้ว อ๋อนี่ไงข้างล่างข้างล่างเราซ่อนข้างล่างได้อย่าอย่าอย่าจะเฉย นี่บอกเลยว่าเนียนไป ตอนแรกมันขับรถมาช้าๆแล้วส่องไฟก็นึกว่าให้หนีแบบลุ้นระทึกลุ้นระทึกที่ไหนได้มันยิงกูทิ้งเลย <laughs> โอเคครับเราต้องหลบนะครับเมื่อกี้ ไปต่อ ไม่กอดมันจับเราไปทำกินโอ้โหแล้วจอดรถ ใช่รถคันเดียวกันหรือเปล่า ไม่น่าใช่ผมได้ยินเสียง มันลงมาจากรถ ค่อยๆไปอย่านะอย่านะจะไม่ส่งเสียงเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยินเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้มันเห็นมันเห็นมันเห็นโอ้โหบอกแล้วจะใส่เสื้อแดงกระโดดเออบอกแล้วจะใส่เสื้อแดงบอกแล้วจะใส่เสื้อแดงโอ้โหมันตามมันตามมันตามโอ้โหแล้วข้างหลังก็ตามข้างหน้าก็ยังมีข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มาโอ้ my god กูหนีเสือป่าจระเข้โอ้ยอย่าโอ้มันลงมาเพิ่มมันลงมาเพิ่มอย่าอย่านะพี่พี่กระโดดติดขอนไม้ไปเลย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 อย่าโอ้จะปือกูรอดแล้วกูรอดแล้วโว้ยอย่าโอ้โหมันยิงมันยิงทิ้งมันยิงทิ้งยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมาโอ้มีพี่หมาพี่หมามาด้วยอย่าพี่หมาอย่า โอ้ โอ้ โอ้โหเขาส่องไฟครับเราต้องดำน้ำ บ้า โอ้โหพี่หมาโอ้โหถ้ากูไม่ใส่กางเกงรัดรูปนี่มันน่าจะกัดขากูขาดแล้วขย้ำกูทิ้ง <laughs> โอเคครับเขาส่องไฟอยู่ที่เดียวอ่ะเขาหาเราไม่เจอหรอก เหมือนเขาจะเลิกส่องแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นรถไปแล้ว โอเคเรารอดละ ข้างหน้ามี โอ้โหมีซากหมูเพียบเลย พี่หมู พี่หมูตาย เพียบเลยว่ะ My God แล้วอยู่ดีๆฝนก็ตกนะ เมื่อกี้ยังไม่ตกเลย เหมือนแบบ <laughs> ออกมาคนละไบโอมกันละ เดินเดินมาอยู่ดีๆฝนไม่ตก ดำน้ำปุ๊บฝนตกเลย My God ไปครับ เราต้องเข้าไปในทุ่งข้าวโพดเหรอ น่าจะใช่ บอกเลยว่าฝนตกอย่างเงี้ย แล้วแบบ ทุ่งข้าวโพดมันอยู่อย่างเงี้ย มันแบบ มันจะบาด บาดนิ้ว บาดแขน บาดขา บาดหลังด้วย สิวขึ้นหน้า ฝ้าขึ้นหลัง ยังไม่พอ ลามไปคอ โจโจะ <laughs> โอเคครับ เราต้องรีบออกจากทุ่งข้าวโพดนี้ เดี๋ยวมันมีพี่หมามาไล่เราอีก My God แล้วเดี๋ยว ผมเห็นอะไรแวบๆ อะไรอะ เหลืองๆ เดี๋ยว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  อะไรไม่รู้ครับ ดูดิ ลูกเจี๊ยบเหรอ ใช่ลูกเจี๊ยบหรือเปล่า เขาดูมีขาครับ เขาดูตัวเล็กๆ ตาเล็ก ตาเล็ก น่ารัก น่ารัก น่าจะลูกเจี๊ยบครับ โอ้ my god ลูกเจี๊ยบตามเรามา โอ้ เพียบเลย เยอะ เริ่มเยอะแล้ว เราต้องหนีก่อนครับ เราต้องไปหลบฝนนะครับ ไม่งั้นเราจะเป็นหวัดได้ โอ้โห และดูพี่หมู พี่หมูแบบนอนตายเพียบเลยอ่ะ เขาตายเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าคนใส่หน้ากากพวกนั้นฆ่าทิ้งหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าแน่ใจ แต่ถ้าเกิดฆ่าทิ้งก็ไม่น่าจะตายเกลื่อนอย่างนี้หรือเปล่า ตรงนี้ประตูเปิดไม่ได้ เราน่าจะต้องปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เย้ จากนั้นเราก็จะเหวี่ยงตัวตรงนี้นะครับ โหน เฮ้ยจ้าลา โหน ไปเลย โอเค เราเข้ามาหลบฝนในโกดังแล้วครับ ตรงนั้นมีสวิตช์นะครับ สวิตช์อะไรบางอย่าง เรามาดูสวิตช์กันก่อนแล้วกัน เปิดสิ เปิด เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่กอด เราต้องไปดูที่ประตูก่อนแล้วกันครับ นี่ นี่ไง มันเป็นแผ่นไม้ เราดันออกได้ไหม ดันออกได้ แล้วเราก็จะเปิดประตู นี่ แล้วพวกน้องๆก็จะเข้ามาหาเรา เพื่ออะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เรามีเพื่อนไว้อุ่นใจดีกว่าไม่มีเพื่อนนะครับ นี่ไง ตรงนี้มันมีแดงๆนะครับ เราดึงได้ ดึง ดึง ติดเครื่อง ติดเครื่อง เครื่องติดแล้วครับ นี่ แล้วเราก็มากดสวิตช์ แล้วไงต่อ เหมือนว่าเราจะต้องทำให้ไอตัวกล่องข้างบนนะครับ มันลงมา แล้วเราก็น่าจะต้องใช้กล่องข้างบนตรงเนี้ย ข้างบนนะครับ ปีนขึ้นไปนะ เพื่อที่จะข้ามไปอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วมันจะยังไง ใช้ตัวที่ตามเรามาเหรอ ใช้ลูกเจี๊ยบเหรอ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ คือเราวิ่งไปครับ แล้วก็ให้ลูกเจี๊ยบตามมาใช่ไหม อย่างเงี้ย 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 แล้วเราก็ ไปกดสวิตช์นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะดูดนะครับ ให้เราลูกเจี๊ยบขึ้นไปดันกล่อง นี่ไง จริงด้วย ไม่กอด กล่องตก เออ แล้วลูกเจี๊ยบก็ยังอยู่นะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเขาใช้ลูกเจี๊ยบหรือเปล่า แต่เขาตามเรานะครับ ช่างมันแล้วกัน เราปีนขึ้นไปก่อน โอเค เราต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วฝนยังไม่หยุดตกเลย อย่านะพี่ อย่าเป็นหวัด <laughs> เดี๋ยวเป็นหวัดครับอันนี้รับไม่ได้ เราต้องไปไหนวะข้างล่างเหรอ ลงได้เหรอ ลองดูครับเราต้องกระโดดให้ถึงพี่หมูไปโอ้ถึงเปล่าอ๋อโอ้ยถึงด้วยพี่หมูขอบคุณนะครับ ผมว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมว่าไม่น่าได้ว่ะตรงนี้ไปไม่ได้ครับเราต้องเอารถพี่หมูนะครับ เอารถพี่หมูมา เป็นตัวปีนนะครับแล้วเดี๋ยว คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเหมือนจะเป็นอะไรอะ อะไรมันดูดิที่พื้นอะ พยาธิเหรอ พยาธิหาอะไรตัวใหญ่ขนาดนั้นใหญ่กว่าลูกเจี๊ยบอีกดูดิคุณผู้ชม พื้นอะเพียบเลยอะดูดิ ไม่ก็มันตัวอะไรวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวพื้น พื้นดูด เหนียว อย่าโอ้แล้วจมจมเรื่อยๆเลยอย่า อย่าโอ้ท่ากระโดดท่ากระโดดมึงน่าล้มมากไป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 ปีน ปีนขึ้นไปครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรอะแต่มันอยู่กับหมูอะหรือว่าหมูตายเพราะไอ้ตัวนั้นวะ นั่นน่ะสิเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันเป็นอะไรไม่รู้อะมันดิ้นได้ด้วยอะเดี๋ยวแล้วพี่หมูยังไม่ตายอย่าพี่หมูอย่าอ้าวอู้อู้อย่าอย่าหลบหลบหลบพี่หมูพี่หมูอย่าพี่หมูปล่อยผมไปปล่อยผมไปอ๋อเจ้าอะ อย่าพี่หมูผมจะเปิดประตูพี่หมูประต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 ูพี่หมูอ้าวโอ้ เอ้ยอย่าจ้าจ้าเฮ้ยพี่หมู โอ้โหเปิดประตูให้ขอบคุณมากครับข้างบนนี้อะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นสวิตช์อะไรสักอย่างเราต้องปีนขึ้นไปปีนได้เปล่าปีนได้เปล่าปีนไม่ได้เราต้องทำให้พี่หมูสงบก่อนใจเย็นนะพี่หมูใจเย็นนะพี่หมูเอออย่า อันเนี้ยมันเราต้องดึงเหรอนี่ไง เอ้ย อะไรอะพยาธิเหรอ ไม่รู้ครับเป็นอะไรไม่รู้ โอ้โหคือมันทำให้พี่หมูคลั่งเหรอ น่าจะพี่หมูมันหายคลั่งแล้วครับตอนนี้เราสามารถใช้พี่หมูได้แล้ว โอ้แล้วถ้าย้ายหมูมึงแบบ นี่ไงพี่หมูยอมเชื่อฟังเราแล้ว แล้วอันนี้มันอะไรวะเนี่ย เราสามารถควบคุมคนได้ครับแต่เพื่ออะไร ไม่ได้ มันมีคนติดอยู่ข้างในนั้นนะครับเราต้องเปิดประตูแต่มันเปิดไม่ได้เว้ย สองคนน่าจะเปิดไม่ไหวครับน่าจะต้องสี่คนมา นี่ไง แล้วก็ดึงขึ้นเออ ออกมาได้แล้วแล้วเราก็มาตรงนี้ครับ มาดึง ดึงหรือดันวะ น่าจะดึง ดึง อ่า นี่ไงแล้วเราก็ไป ไปต่อได้ แต่ผมสงสัยมากเลยว่าเราสามารถควบคุมคนได้ยังไง ไอ้เครื่องนั้นน่าจะเป็นเครื่องลิงก์ผ่านสมองหรือเปล่าแบบเรากระทำอะไรคนพวกนั้นก็จะกระทำตามเรา น่าจะเกี่ยวกับการที่เขาหาตัวจับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจับคนมาวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเราไปเถอะ อ่าฝนหยุดตกแล้ว คือ พวกคนใส่หน้ากากเขาอาจจะจับคนมาหรือเปล่า แล้วก็นำมาล้างสมอง แล้วก็ควบคุมคนผ่านไอตัวเครื่องอันนั้น อันนี้ที่ผมคาดเดาเอาไว้นะครับ เพราะว่าส่วนสูงของไอตัวเครื่องอ่ะ มันสูงพอๆกับผู้ใหญ่นะครับ แต่เราเป็นเด็กไง เราก็เลยคิดว่ามันสูง นี่ไงข้างหน้า อันนี้คือเป็นแถวคนปกติ หรือว่าคนที่โดนจับมาวะเนี่ย น่าจะเป็นแถวคนที่โดนจับมาครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ยืนแบบปกติอ่ะ เขายืนแบบก้มหน้าก้มตา แอนตัว คอหักหมดแล้ว <laughs> ตรงนี้รางรถไฟมันดัน ดันแล้วโซ่จะสูงขึ้น งั้นเราต้องดันกลับไปครับ นี่ไง แล้วเราก็ปีนโซ่ โอ้โห บอกเลยว่า easy มากๆ ไปเลย ขึ้นไป เราต้องหนีรอดให้ได้ ขึ้นไปเลย แล้วก็โหน หนึ่ง สอง กระโดด เยี่ยมยอด ตรงนี้หน้าต่าง เราเปิดได้ไหม เปิดได้ครับ โอเค ตอนแรกเห็นเก้าอี้ นึกว่าต้องเอาเก้าอี้ทุ่ม ไม่ใช่ พี่นก พี่นกไปไหนแล้ว ข้างบนมีตู้เย็นครับ แล้วก็ข้างล่างเหมือนจะมีแผ่นไม้ เราน่าจะต้องเอาตู้เย็นเนี่ย ผลักให้มันลงมาโดนแผ่นไม้ ต้องใช่ ถ้าคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆครับ เราต้องขึ้นไปข้างบน ตรงข้างหน้ามีบันไดอยู่ โอเค ปีนขึ้นไป แล้วเราโดดไปไม่น่าจะถึง เราต้องใช้ไอ้ตรงนี้แน่นอนครับ มันมีสวิตช์อยู่ นี่ไง ขอดันก่อนได้ไหม ดันครับ มันจะได้กระโดดถึง กลัวกระโดดแล้วว่าว <laughs> แล้วก็เปิดสวิตช์สูงสักประมาณ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปเลยจ้า ไปเลย ปีนบันได เยี่ยม บอกเลยว่าดูดี นี่ไงถึง นี่แน่ แล้วก็ดันตู้เย็นครับ แค่นี้ก็จะเป็นไทยแล้ว ดันไป ตรงบอกเลยว่าตรง แล้วเดี๋ยวมันติดอาจจะเอากูตกตายเลย ตรงตู้เย็นมันมีเชือกอยู่ครับ เราต้องรีบดันรีบไป อย่า อย่าจู้อย่า โอ้บอกเลยว่ารอด โอเค เราต้องไปครับ เต็มตัว กระโดด โอ้ย เกือบ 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 ไป ปีนบันไดลงครับ ลงบันไดมันชักช้ามากครับ กระโดดแม่งเลย <laughs> โอเค ข้างล่างเหมือนจะ เราจะลงไปได้นะครับ เราต้องค่อยๆนะ เผื่อมันสูง เดี๋ยวมันสูงขึ้นมางานหยาบเลย เอ้ย โอ้โห ไม่สูงว่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย เปิดได้ไหม อ่า เปิดได้ นี่ไง เข้าไปแล้วมันจะเจออะไรหรือเปล่า อะไรไม่รู้ครับ เป็นเครื่องสักอย่างหนึ่ง ดึงได้ไหม ดึงได้ อ่า นี่ไงดึงแล้ว achievement ขึ้นด้วยครับ แสดงว่ามันต้องมีเครื่องพวกนี้ซ่อนอยู่เต็มไปหมดนะครับ แล้วเราก็ต้องมานั่งดึงเนี่ยครับ น่าจะใช่แน่ๆ ถ้าคิดว่าใช่มันต้องใช่แน่ๆครับ โอเค ไปต่อ ตรงนี้มีสวิตช์อีกแล้ว แล้วก็มีที่ใส่หัวนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดสวิตช์สิ เอ่อ เหมือนจะเป็นประตูนะครับ แล้วที่ใส่หัวนี่ควบคุมเพื่ออะไร นี่ควบคุมคน เอ่อ เป็นสวิตช์เหรอ ต้องกด เหมือนว่าเราจะต้องกดสวิตช์พร้อมกันสองคนนะครับ สองปุ่ม แต่มันไม่ได้ เพราะว่าวิ่งไปแล้วมันจะติด นี่ไง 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 ผมรู้แล้ว ผมว่ามันจะต้องปิดประตูครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดประตูเนี่ย อีกคนนึงมันจะวิ่งติดประตูครับ แล้วมันก็จะได้พอดี ใช่ไหม ต้องใช่ ลองดู นี่เดินเลยไป แล้วก็ติดประตู อีกคนนึงก็ไปสุดฝั่งแล้วก็กลับมา กลับมาประจบพบเจอ มองหน้ากันไปหนึ่งที ประตูเปิดขอบคุณมากครับ thank you มากๆ นี่ไง ไปต่อได้ โอ้โห บอกเลยว่าง่ายมากๆ ข้างหน้ามีบันไดครับ ปีนขึ้นไป ข้างบนอีกแล้วเหรอ ไม่กอด ไม่อยากยุ่งกับหลังคาแล้วกลัว กลัวตกมากๆ <laughs> โอเค เราขึ้นมาข้างบนอีกแล้วครับ มันออกไปข้างนอกได้ไหม นี่ไงออกไปข้างนอก จริงด้วย ตรงนี้ขอนไม้เบาๆ เบาๆ โอ้ย กลัว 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 โอเค ปีนขึ้นไป กระโดด ตรงนี้อย่าบอกนะว่าต้องกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง มันไหล มันไหล กระโดดปิด เออยาช้า ปีน โอเคครับ ข้างล่างตรงนี้มีบันได เราไปบันไดก่อน อ้อย ค่อยๆ ดูดิ มีคนเดิน มีคนเดิน เอ้า ตรงนี้มีเครื่อง เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึง อ่า อาจจะเป็นขึ้นอีกแล้ว ตรงนี้ไปไม่ได้ มันติดครับ แสดงว่าเราต้องไปอีกทางหนึ่ง โอเค คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันจะมีคนใส่หน้ากากสีขาวคอยแบบ คอยดูพวกคนที่แบบโดนจับมาครับ แล้วคนที่โดนจับมาเนี่ย เหมือนว่าเขาจะไม่ได้สติอะ ดูดิ เขาเดินแบบเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ โอเค เราต้องตามหาความจริงเรื่องนี้ให้ได้ครับ โอ้โห มันจะไหลไหม อย่าไหลนะพี่ ไปกระโดด อย่าไหล อย่า เออจ้า เฮ้ย อย่าไหล อย่าไหลนะ ไปแล้วนะ โอเคครับ โอ้โห แล้วแผ่น แผ่นไม้ ค่อยๆ โอ้โห โอ้โห โอ้จ้าจ้าจะหัก อย่า อย่า อ่า ตก กูตก อย่า โอเค ขออย่างชัวร์ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ กระโดด โอเค ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห บอกเลยว่าปีนตึกยังกับสไปเดอร์แมน ใส่เสื้อแดงด้วย ดูดิ เห็นไหมอ่ะ ดูดิ โอ้โห เยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย เยอะมาก โอ้โห โชคดีที่เราหนีมาได้ หวังว่าตอนจบของเกมเราจะไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะ <laughs> นี่ครับ ดูดิ แสดงว่าเขาต้องจับมาใช้แรงงานแน่ๆ ใช้แรงงานโดยการควบคุมนะครับ โดยไอ้เครื่องสีเหลืองๆนั้นนะ ควบคุมโดยตรงเลย น่าจะใช่ ตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะโดนควบคุมให้เดินเป็นแถวอยู่แน่ๆ เพราะว่าเขาเดินแบบ แบบพร้อมเพรียงกันมากอะ โอเค ตรงนี้บันได ปีน ถ้าเราปีนขึ้นไปแล้วเรากระโดด ไม่ถึง เราผลักบันไดได้ไหม อ่า นี่ไงผลักได้ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้มีทางไปต่อไหม ไม่มีครับ เราต้องปีนบันไดขึ้นไป ปีนบันได โอเค โอ้โห โกดังบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากอันนี้สวิตช์อะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนกัน อ่า สวิตช์ มันเป็นหุ่นยนต์คอยส่งไฟอย่าอย่าครับพี่เราต้องจุกต้องจุกโอ้โหแล้วมีคนคนนอนตายเพียบเลย โดนในหุ่นยนต์นี้จัดการเหรออย่านะอย่านะเราเนียน ข้างหน้าเหมือนจะเป็นลิฟต์เหมือนจะเป็นลิฟต์เหมือนจะเป็นลิฟต์ครับเราต้องเราต้องเข้าลิฟต์แล้วเดี๋ยวประตูลิฟต์มันปิดประตูลิฟต์มันปิดอาจารย์ โอ้ แสดงว่าเราต้องไปเปิดประตูลิฟต์ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเปิดไฟ ไม่กอด มันแบบเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าความแรงสูงแน่ๆดูดิคนที่โดนช็อตนี่แบบนอนแน่นิ่งเลยน่าจะตายเลยมั้งนะ นี่ <laughs> ครับเปิดประตูลิฟต์ แล้วเราก็ต้องกลับไปเปิดไฟนะเพราะว่าลิฟต์มันยังไม่มีไฟนะมันพาเราขึ้นไปข้างบนไม่ได้ โอเค ค่อยๆ อย่านะ อย่านะพี่ เปิดสวิตช์ครับ เรียบร้อยเต็มตัวโอ้จะ เดี๋ยว ได้ยังไงกัน โอ้ย ไปครับเมื่อกี้มันเกิด เหตุการณ์ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ <laughs> อยู่ดีๆมันก็ช็อตกูเฉยเลยสงสัยขาก้าวไปโดนไฟนิดนึงโอเคเต็มตัวไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เรียบร้อยไปลิฟต์เรียบร้อยจ้าไปเลยจ้า บอกเลยว่าหุ่นยนต์ที่มันไม่มีการส่องไฟขึ้นลงอ่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละครับ บอกเลยว่าสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตรสามสิบถึงแล้วเย้ ไปเลยจ้า สู่แสงสว่าง พี่นก พี่นกโอ้หนักหนักหนักอู้อย่าอย่าอย่าหักอย่าหักโอเคครับเราต้องไปข้างหน้านะครับตรงนี้กระโดดอ่ะ เดี๋ยวอย่าหักอย่าจะอ้าวหัก แล้วลงมาข้างล่างเฉยเลย เดี๋ยว มึงมาส่องไฟอะไรตรงกู โอ้โหอย่าบอกนะว่าต้องเนียน ไม่กอดต้องเนียน โอ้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 เดินเดินไปเดินไปเดินไปโอ้โหต้องเนียนนะครับเราต้องเนียน โอ้ my god หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดเก้าประมาณแปดเก้าครับแปดเก้าแล้วเราหยุดโอ้โหเราต้องเนียนแล้วมันส่องไฟไม่หยุดเลยสี่ห้าหกเจ็ดแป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 ดโอเค <laughs> โอเค อย่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วข้างในมันอะไรกันวะนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกระโดด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ไงมันต้องกระโดดโอ้ my god ถ้าเราเข้าไปในเส้นเราต้องกระโดดนะครับ โอ้โหนี่ไงมันควบคุมอยู่จริงๆด้วยอะไม่มีทางที่มันจะพร้อมเพรียงหนึ่งกระโดดไปแล้วก็เดินดูเดี๋ยวคุณผู้ชมครับคือมันมีคนใส่หน้ากากมาดูเพียบเลยอะเขาจะเอาเราไปใช้แรงงานแน่ๆดูจะทรง โอเคกระโดดเออ มีใบเช็คด้วยครับว่าเราบกพร่องหรือเปล่า โอเคต้องค่อยๆครับ โอ้ย มีกับหลังหันมันมีกับหลังหันด้วยแล้วมันจะกลับหลังหันยังไง โอเคเราต้องเต็มตัวเราต้องเต็มตัวเต็มใจ กลับหลังแล้วก็หันโอเค ต่อไปตาเรา เต็มตัวครับหยุด โอเคกลับหลังหันเออกลับกันกูจ้ากลับหลังหันโอ้มันต้องกลับอย่างนี้ โอเคเรารู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วว่ามันจะกลับหลังหันยังไงโอเค เต็มตัวเออช้าช้าไปแต่เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บอกเลยว่าได้อยู่อย่าส่องเลิกส่องได้แล้วเอาจริงนะถ้าผมเป็นอ่าคนใส่หน้ากากเนี่ยผมน่าจะสงสัยอะเสื้อแดงคนเดียวเลยนะ <laughs> ไปครับ เรายังหนีไม่ได้อะเพราะยังส่องไฟใส่เราอยู่ ดูดิ จะต้องไปอีกไกลแค่ไหนวะเนี่ยอีกไกลแค่ไหนคือใกล้ข้างหน้ามี คนใส่ หน้ากากแล้วก็มีหมากำลังมองจอมอนิเตอร์อยู่แน่ๆพี่หมามันจะรู้ไหมวะ มันจะรู้ไหมวะ เหมือนจะไม่รู้ครับเรายังเนียนอยู่ เรายังเนียนอยู่ ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าอย่าโอเคยังได้เออมันเห่ามันเห่าโอ้ยมันส่องไฟมันรู้มันรู้พี่หมาพี่หมาอย่าเออเอออย่าโอ้อ๋อโอ้ โอ้ใกล้มันใกล้มากกูมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมครับพานี้น่าจะพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับ ฝันดีครับ